ความลับเปลี่ยนชีวิตเริ่มจากสิ่งนี้ครับ สวัสดีครับ ทุกๆคนอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นใช่หรือเปล่าครับ แต่การที่เราจะมีความสุข การที่เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณต้องเริ่มจากการให้อภัย ตัวเราต้องยอมรับก่อนเลยครับว่าเราไม่สามารถควบคุมใครได้ แม้กระทั่งคนใกล้ๆตัวของเรา แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถควบคุมได้ก็คือตัวเรานั่นเองครับ ถ้าวันนี้คุณอยากจะมีความสุข คุณจงให้อภัยคนที่เขาเคยว่าคุณ หรือคนที่เคยทำให้คุณเกลียด เราทุกคนบนโลกใบนี้ต้องมีคนที่ทำให้เราเกลียดอยู่แล้วครับ ส่วนตัวของผม ผมจะเป็นคนที่ไม่ชอบเจ้านายของผม ในสมัยก่อนผมมักจะเจอเจ้านายที่ไม่ค่อยถูกโฉลกกับผมสักเท่าไหร่ครับ ผมมักจะโดนแกล้ง ผมมักจะโดนเป็นเหยื่ออยู่ตลอด แต่นั่นมันทำให้ผมมีความเกลียดสะสมอยู่ในใจของผม ผมเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นมากเลยครับ และสิ่งนี้เองครับที่ทำให้ตัวของผมไม่สามารถก้าวไปต่อได้ ผมมีแต่ความเกลียดชังอยู่ในใจของผม ความคิดของผมมันวนเวียนอยู่กับการแก้แค้น จนผมไม่มีเวลาคิดที่จะไปสร้างอนาคตตัวเอง ที่จะไปเรียนรู้ให้ตัวเองพัฒนาเติบโตมากยิ่งขึ้น ผมเชื่อครับว่าหลายๆคนในที่นี้ก็เคยเป็นเหมือนผม แต่การที่เราเกลียดเราจะมีแต่ความทุกข์ วันนี้เรามาให้อภัยกันดีกว่าครับ การที่ตัวเราจะเปลี่ยนชีวิตให้เรามีความสุข ให้เรามั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มมากยิ่งขึ้น เราต้องเริ่มจากการให้อภัย เพราะการให้อภัยจะทำให้เรามีความสุข มันเหมือนเป็นของขวัญอย่างหนึ่งครับ ที่จะทำให้คุณมีชีวิตใหม่ พอผมเริ่มให้อภัยเจ้านายของผมมากยิ่งขึ้น ผมก็เริ่มมีความสุขมากยิ่งขึ้น แต่การให้อภัยเราอาจจะให้ระยะเวลาให้กับตัวเราเองสักหน่อย การที่เราเกลียดใครสักคนหนึ่ง มันไม่สามารถที่จะให้อภัยกันได้ภายในวันสองวัน แต่ถ้าเรามีความรู้สึก เราจับตัวเราเองได้ว่า ตอนนี้เรากำลังมีความเกลียด เรากำลังมีความโกรธ จงให้อภัยเขาซ้ำๆ จนความรู้สึกเราเหมือนได้รับของขวัญชิ้นใหม่ การให้อภัยแต่ปากเราสามารถพูดได้ครับ แต่ความรู้สึกจริงๆ เรายังมีความรู้สึกติดอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นถ้าเราจับสติได้ เราจับตัวเองได้ จงให้อภัยบ่อยๆ จงให้อภัยซ้ำๆ และเราจะมีความสุข และการให้อภัยเปรียบเสมือนเป็นยาถอนพิษในจิตใจของเราด้วย คุณเคยกินช็อกโกแลตหรือเปล่าครับ ช็อกโกแลตหวานๆ มันทำให้เราอร่อย เรามีความสุขใช่หรือเปล่าครับ แต่นั่นมันอาจจะเป็นช็อกโกแลตที่อาบยาพิษมา โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เพราะการที่เรารับประทานช็อกโกแลตมากๆ มันทำให้เราอ้วนลงพุง และทำให้เรามีโรคภัยไข้เจ็บตามมา มันก็เหมือนกับความโกรธที่เราไม่เคยควบคุมมันเลยครับ เราใช้ชีวิตโดยออโต้ไพลอตปล่อยให้ความโกรธความคิดควบคุมตัวเรา โดยที่เราไม่เคยควบคุมมัน และสิ่งนี้แหละครับ การที่เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ การที่เราจะมีความสุขได้ เราไม่สามารถที่จะทำได้ ถ้าเราไม่สามารถถอนยาพิษในจิตใจของเรา การที่เราโกรธ การที่เรามีความเกลียด ไม่สามารถทำให้เรามีความสุขได้ แต่สิ่งหนึ่งที่คนต้องการมากที่สุดนั่นก็คือ ความสุขและการเปลี่ยนแปลงชีวิตครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอายาพิษออกจากร่างกายของเรา ออกจากจิตใจของเรา เราต้องให้ความหมายกับมันใหม่ครับ ว่าสิ่งที่เรากำลังเจอ ความเกลียดของเรา มันทำให้เรามีความสุขไหม มันทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นหรือเปล่า อย่างตัวของผมเองที่เจอเจ้านายแกล้งและผมก็มีความเกลียด ในตอนนั้นผมไม่สามารถให้ความหมายได้ครับ แต่ตอนนี้เราให้ความหมายกับเรื่องนั้นใหม่ได้ อ๋อเจ้านายรักฉันนี่เอง ถึงทำให้ฉันเก่งงานขึ้น ทำให้ตัวของผมมีความรอบคอบมากยิ่งขึ้น นี่แหละครับ มันเป็นการให้ความหมายใหม่กับสิ่งที่เราเคยเกลียด หรือสิ่งที่เรากำลังเกลียด เราจะมีความสุขเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ และหลายๆคนในที่นี้โหยหาการเป็นอิสระครับ แต่การที่เรามีความเกลียด เรามีความแค้น สิ่งนี้แหละครับ มันคือโซ่ร่ามที่ทำให้เราขาดความอิสระ เราไม่เป็นตัวของตัวเอง เรามีแต่ความคิดที่เครียดแค้น และสิ่งนี้แหละครับ มันจะทำให้เรามีความกลัวอยู่ข้างในใจเรา ถึงบางครั้งเราจะรู้ตัวและไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ และเราจะประสบความสำเร็จมีชีวิตที่ดีขึ้นจากการให้อภัยได้อย่างไร การให้อภัยครับ มันเป็นการที่เรามีสติอยู่กับตัวเอง เพราะว่าการให้อภัยเท่ากับว่าเรามีความกล้าหาญที่จะไม่ทำตามสัญชาตญาณแบบเดิมๆ เวลาที่เราเจอคนที่ไม่ชอบขี้หน้า คนที่เราเกลียด เรามักจะตอบสนองในรูปแบบเชิงรุนแรงใช่หรือเปล่าครับ แต่การที่เราให้อภัย เรามีสติอยู่กับตัวเอง เราเลือกที่จะตอบสนองใหม่ หรือเราอาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้ครับ คิดให้ช้าลงกับเรื่องที่มันทำให้คุณเสียหาย เวลาที่มีใครพูดจาไม่เข้าหูตัวเรา บางครั้งเราจะตอบโต้เลย แต่ให้คิดให้ช้าลงครับ เลือกให้ตัวเราเป็นผู้กำหนดชีวิตครับ ไม่ใช่ให้คำพูดของใครบางคน หรือความเกลียดของเราเป็นตัวควบคุมชีวิตของเราครับ แค่การที่ตัวเราเริ่มให้อภัยจากคนที่เราเกลียด และอย่าลืมให้อภัยตัวเราเองด้วยนะครับ สิ่งสำคัญการที่เราจะมีความสุขได้ เราจงให้อภัยตัวเราเองด้วย เพราะบางครั้งตัวเราเนี่ยแหละครับ ที่ชอบว่าตัวเอง ที่ชอบดูถูกตัวเอง บางครั้งคุณอาจจะตั้งใจ บางครั้งคุณอาจจะไม่ตั้งใจ เช่นทำไมหน้าตาของฉันไม่ดีเลย ทำไมฉันอ้วนขึ้นเนี่ย ทำไมฉันไม่เก่งเหมือนคนอื่นเลย ฉันไม่ประสบความสำเร็จเหมือนอื่นเขานี่ นี่แหละครับ คุณกำลังว่าตัวเอง บั่นทอนตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติ เราจงให้อภัยตัวเราเองด้วย เพื่อที่คุณจะได้มีความสุข และการที่เรามีความสุข มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยแหละครับ ประสบความสำเร็จ และดึงดูดความโชคดีเข้ามาหาตัวเราได้อย่างง่ายดาย ใครในที่นี้สามารถให้อภัยได้ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตาม และกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมจ่าเน็ต สวัสดีครับ